สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยผมแวะเวียนมาที่ฟาร์มไร่ของเพื่อนสนองนะครับ ดูสิ มาดูแตงโมพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอเจ้าของสวนนะครับ เจ้าของไร่หรอก ก็แวะเวียนชมแตงโมลูกสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย ดูสิ ดูเขาปลูก โอ้โห ดกมากมาย รู้สึกร่องเขาเก็บเป็นกองๆเอาไว้ดูสิ โอ้ย น้องพันใส่น้องนี่ <coughs> น้อง น้อง ไม่ได้ยินดูสิ น้องพันอะไรนี่ ฮะ พันอะไรนี่พันสะเดย
อันนี้เก็บก่อน
ไม่พันพันอะไรอ่ะ พันพันพันอะไรนี่
ฮะ
พันอะไรครับ
พันแบ็คแบล็คแจ็ค
แบล็กแจ็คไม่ใช่โดบิโดเนาะ
ฮะ
ไม่ใช่โดบิโดบ่แบล็กแจ็ค
อืมเราไปดูมันจะยาวๆวันนี้หน่อย
โอ้เหรอ โอ้ลูกงามจังจะไปไหนนี่
น่าจะเอารถไปจอดมันจะเปิดน้ำ
ไปจอดไป ฮะ
ถ่ายเลยนู่น
กูถ่ายก่อนเด้อ
เออเดินถ่ายดู
โอ้ยอันนี้มะเขือเนาะ
มะเขือกับแตง
มะเขือกาแฟงบ่
แตงก็มี
อ๋อแตง
เดี๋ยวเดินเดินถ่ายดู
อ๋อเออเดี๋ยวเราเดินดูเด้อโอ
เออ้
ไปไปไปเก็บไป
ไอ้นี่มันสุกไม่พร้อมกันไงจะเก็บเก็บไปขายก่อน
อ๋อนี่แกไปขายก่อนใช่ไหมอ๋อป่าป่าป่า
ทยอยเก็บไปเรื่อยๆไง
ทยอยเก็บทยอยระบายออกเนาะ โอ้ ชื่ออะไร <coughs> เออ ท่านผู้ชมดูสิลูกใหญ่โตงามมากเลย โอ้โห ลูกแตงโมพันธุ์ สวยงามมากเลยเขาปลูกผสมหลากหลาย แล้วก็แซมไปด้วยฝรั่ง มีฝรั่งมี โอ้ฝรั่งต้นฝรั่งคละคละกันไปอันนี้เป็นรุ่นต่อไปก็กำลังปลูก การรดน้ำก็ไม่ค่อยลำบากนะอย่างที่บอกว่าเขาจะ มีสายยางแล้วก็ เออโอ้ดูลูกนี่งามงาม อันนี้เก็บแล้วบ้างนี่ อันนี้เก็บแล้ว เดี๋ยวนำไปจำหน่ายต่อส่งลูกค้าต่อ ลูกงามมากเลยโหสุดยอดจริงๆ เขาทำได้งามมาก แปลงไร่ไปถึงนู่นเลย เราจะมีต้นฝรั่งเนี่ยฮะฝรั่งน่าจะเป็นฝรั่งไร้เม็ดนะครับปลูกเอาไว้สะเสมกันไป เนี่ยมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามเขาปลูก สุดที่จะบรรยาย สวยงามเหลือเกิน หลากหลายสายพันธุ์เดี๋ยวต้องถาม เจ้าของฟาร์มว่ามีกี่สายพันธุ์ อันนี้ก็ลูกงามงาม ดูสิ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นมะเขือ ต้นมะเขือมี โอ้โหใหญ่ตุ่มโหรานมากเลย งามมากท่านผู้ชม การดูแลรักษาก็ น่าจะไม่ยากอะไรเนาะนี่มะเขือก็ออกช่อออกดอกแล้ว อีกไม่กี่วันก็ได้เก็บจำหน่าย เนี่ยแตงทั้งนั้นเลยครับสวยงามเสีย ทั้งไร่เลย คงจะหลายไร่ทีเดียว จำได้แต่ก่อนเขามีฟาร์มไก่ ไข่ไก่ด้วยนะ โอ้ยสวยจริงๆจะมีระบบน้ำนะครับไหลตามท่อมา เนี่ยมีท่อน้ำแล้วก็มี อันนี้ลูกนี้งามงามดูสิ แต่เขาบอกว่ามันสุกไม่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 พร้อมกัน อันไหนลูก เก็บอันไหนสุก เขาก็จะระบายเด็ดออกเก็บออก อันนั้นก็มีน่าจะเป็นเฟงเป็นฟักอะไรเขาสักอย่างนะ ผสมผสานกันไป โอ้ งามมากเหลือเกิน แล้วก็มีฝรั่งนะครับ ฝรั่งก็ออกแล้วนี่ ออกช่อแล้ว ดูสิ สวยงามมากนี่ก็น่าจะเป็นแฟง โอ้ สุดยอดเลย งามเหลือเกินงามจริงๆ ลูกโตโตทางนั้นเลยดูสิลูกนี้ท่านผู้ชมจ๋าโอ้โหไม่สิบกิโลไปเลย ลูกมหึมาเหลือเกิน ใหญ่แท้ดูสิ โอ้ โอ้สวยจริงๆเยอะแยะไปหมดเลยหลากหลายสายพันธุ์ อันนี้ก็ปลูกอีเฟงไม่เฟงก็ฟักอะนะ ไม่ทราบว่าเป็นอะไร ดูสิโอ้ยใหญ่โตเหลือเกิน มีฝรั่งผสมน้องฝรั่งนี่พันธุ์อะไรอ่ะ ฝรั่งไร้เม็ดแน่นอนเลย ฝรั่งน่ะฝรั่งพันธุ์อะไร อ๋อกิมจูท่านผู้ชมดูสิ โอ้ยลูกใหญ่โต สวยงามมากเหลือเกินสุดที่จะบรรยายได้ สวยจริงๆโอ้ย อันนี้ฟักหรือแฟงเนี่ย ดกมากมายก่ายกองเหลือเกิน ดกจะไม่ต้องเกรงใจใครดูสิ ดูสิ โอ้ท่านผู้ชมเอ้ยแตง จำชื่อพันธุ์แตงมาได้เสร็จแล้วล่ะเมื่อกี้เขาก็บอกเนี่ย โอ้ย นี่ โอ้ย สวยงามฮะ กิมจูอ๋อกิมจู มันออกดอกแล้วนี่ ฮะ อ๋อฝรั่งไรเม็ด อืม งามมากเลย สุดยอดเลยท่านผู้ชมดูสิ น้ำก็ท่านจะเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะ
เดี๋ยวให้ให้มันอีก มันเพิ่งเริ่มออกประมาณเดือนเดือนครึ่งทีเนี้ย
โอ้โหสวยจริงๆเลย การดูแลก็จะมีน้ำหยดท่านผู้ชม น้ำก็จะหยด
เดี๋ยวให้มันมีงานก่อน มันปลูกตั้งเยอะนะ
งามจริงๆเลย เนี่ยมันก็ดกตามออกช่อตามออกลูกตาม ลูกไหนแก่จัดลูกไหนที่พร้อมเด็ดไปจำหน่ายขายเขาก็เด็ดไปอย่างกองนั้นเขาก็ พร้อมจะนำไปส่งลูกค้าท่านผู้ชม กองนี้น่ะ เนี่ยดูสิต้นไม้ฝรั่งออกช่อ โอ้ยออกดอกแล้วนี่ อีกไม่เท่าไหร่ก็จะได้เก็บฝรั่งจำหน่ายขายโต เขาทำสวนผสมผสานกันไปแล้วก็อย่างลูกนี้ก็น่าจะเป็น เฟงหรือฟักอันนี้แหละผมก็ไม่แน่ใจ แต่ดูแล้วเหมือนเฟงนะครับเดี๋ยวก็ได้เวลาเด็ดไป ส่งตลาด ต่อไป แล้วก็ลูกสมบูรณ์ดีด้วยนะ ออกช่อตามมาเหลืองอารามทีเดียวดูสิ งามจริงๆ เนี่ยเขาจะไป ขายนำไปส่งให้ลูกค้าต่อไป ไม่รู้ว่ากิโลเท่าไหร่เขาขายเป็นกิโลนะครับ เขานำไปส่งลูกค้า ลูกค้าที่จองจองสั่งไว้เขานำไปส่งเขาจะทยอยระบายลูกไหนโต เหมาะสมหรือว่าสุกแก่จัดเต็มที่เขาเด็ดออกไปจำหน่ายขายต่อโอ้โหพัน ลูกงามมากเลยท่านผู้ชม เนี่ยดูสิในดงใน ลูกทั้งนั้นเลย ลูกน่าจะไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ โลผมเดาเอานะตามในสายตาน่ะ ต้องสามกิโลขึ้นไปบางลูกนะครับ เพราะมันหนักน้ำหนักเขาน่ะ โอ้ยทางฝั่งนู้นเดี๋ยวขอเดินไปดูหน่อยโอ้โหออกดอกออกช่อกันยกใหญ่เลย ลูกก็งามงามดูสิดินมันชุ่มชื้นด้วยมันได้น้ำตลอดเวลานะท่านผู้ชมเพราะว่าเขามี ระบบน้ำหยดน่ะอันนี้เราจะเป็นรุ่นต่อไปสวยงามมากทีเดียวจะมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามก็ว่าไปแล้วก็ดูสิท่านผู้ชม เขาจะเป็นระบบน้ำหยดน้ำก็จะ ซึมตลอดเวลา ทำให้ชุ่มชื้นไม่ขาดไม่เหี่ยวไม่แห้งไม่เหี่ยว ดินก็จะได้ ชุ่มตลอดเวลานะครับ ดูฝั่งนี้สิโอ้โห สวยงามมากจริงๆอันนี้ฟักทอง ฟักทองก็เริ่มออก โอ้โห ดูสิ ออกแล้วฟักทองออกลูกออก ผลผลิตตามมาแล้ว เป็นร่องร่องฟักทองส่วนนี้ไปเป็นโซนโซน ทึ่งจริงๆประทับใจชื่นใจตรงที่เขามีระบบน้ำหยดโดยที่ไม่ต้องรดน้ำให้เสียเวลา เพราะฉะนั้นพืชต่างๆผักต่างๆ จะเป็นแตงเป็นฟักทองเป็นฟักเป็นแฟงก็แล้วแต่ เขาก็จะได้น้ำตลอดนะครับแล้วก็ ทำให้เจริญเติบโตรวดเร็วแล้วก็ได้ผลผลิต ได้อย่างสมบูรณ์ทีเดียวขอบคุณอย่างยิ่งทีเดียวที่ เจ้าของสวนเจ้าของฟาร์มเจ้าของไร่เนาะ คุณสนองเพื่อนเรานั่นแหละเขา ถนัดในด้านการเกษตรเขาก็เลย กลับมานำทำประยุกต์ใช้ พื้นที่นาตรงนี้แปลงนี้มาเป็นสวนทำที่แปลงปลูกผักสวนผสม ดีจริงๆเลยท่านผู้ชมแล้วก็น้ำ ก็สมบูรณ์นะครับแล้วก็ทำให้ พืชผักนี่สวยงามโดยที่ไม่มีแห้งพื้นดินก็ไม่แห้งนะครับจะชุ่มชื้นตลอดเวลา ทำให้ สวนครัวผักเหล่านี้น่ะ ได้รับ สารอาหารใยอาหารต่างๆได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็พอผลผลิตออกมาเนี่ย ทำให้ ได้สมบูรณ์แล้วก็ผลผลิตออกมาก็น่ารับประทานรสชาติดีโดยเฉพาะแตงนี่ถือว่า รสหวานทีเดียวนะครับแตงแตงนี้น่ะ เยี่ยมจริงๆฝรั่งออกช่อ เยอะเลยท่านผู้ชมดูสิ อีกไม่เท่าไหร่อีกไม่กี่วันก็จะ มีลูก มีผลออกมาแล้วก็เดี๋ยวได้รับประทานในลำดับต่อไปท่านเอง อันนี้เขาพร้อมที่จะนำส่งลูกค้าท่านผู้ชมลูกงามงาม เขาเด็ดกองกองไว้กับที่แล้วก็เดี๋ยวเขาจะนำรถมาเก็บ นำตะเข่งมาเก็บใส่บรรจุใส่แล้วก็นำไปส่ง ลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นรุ่นถัดไปโอ้โหเยี่ยมจริงๆโอ้ยโซนนี้ก็จะเป็นมะเขือท่านผู้ชม เป็นมะเขือเปราะหรือมะเขืออะไรสักอย่างโอ้นั่นออกแล้วนี่ ออกดอกออกลูกแล้วท่านผู้ชมแล้วจะมีแซมไปด้วยแตง เป็นรุ่นต่อไปโอ้โหงามมากเลย นี่ไงระบบน้ำ ระบบน้ำเขาก็จะส่งมาตามท่อ พี วี ซี แล้วก็จะมีจุด เปิดก๊อกนะครับทำให้ น้ำไหลออกมาตามสายตามท่อเนี้ย บำรุงต้นไม้เนี่ย น้ำหยดติ้งติ้งติ้ง ทำให้พืชให้มะเขือทำให้ผัก ได้รับน้ำโอ้โหมะเขือดกมากเลย ดูสิ โอ้ยนั่นมีมีคนมาชมงาน สุดยอดจริงๆเลยท่านผู้ชม เข้ามาเยี่ยมชมนะดูบรรยากาศ โอ้ย ดูมะเขือเข้าสิท่านผู้ชม ดกมากเลยมะเขือ จะเป็นมะเขือแล้วก็เป็น คละกับแตง น่าเป็นท่านกำนันมาแน่ๆเลยน่ะ มาเยี่ยมชม อ๋อ ดีจริงๆสามารถนำไปต่อยอดแล้วก็ ทำให้ได้มีผลผลิต อย่างดีทีเดียวท่านผู้ชม โอ้ยนี่ดูบรรยากาศ จะมีแตงมีมะเขือผสมผสานกันไป จงชอบใจตรงที่ว่า เขาจะมี น้ำหยด ตามบริเวณ พุ่มนะตามท่อไปตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพืช เหล่านั้นคือแตงมะเขือใดๆก็แล้วแต่ เขาก็จะรับสารอาหารรับน้ำอย่างต่อเนื่องทีเดียว โดยไม่แห้งแล้ง นะครับนี่คือสวน แปลงไร่สวนผสมของ คุณสนองนะครับประจำอยู่ตรงนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถมาเยี่ยมชมแล้วก็ มารับ ซื้อที่ สวนหน้าสวนได้เลยนะครับราคาก็ตกลงคุยกันเองกับเจ้าของกันแล้วกันนะครับผมโอเคขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ มีข้อมูลเพิ่มเติมข้อมูลใดไม่ถูกถ้วนไม่ครบถ้วนกระบวนการก็ ทักมาสอบถามเจ้าของสวนเจ้าของไร่เจ้าของฟาร์มได้เลยสามารถทราบข้อมูลสามารถ ทราบรายละเอียดต่างๆของการทำแปลง แตงโมแล้วก็ มะเขือ พืชผักสวนครัวการเกษตรเหล่านี้ได้โดยตรงจากเจ้าของพื้นที่ได้เลยนะครับผมขอบคุณมากท่านผู้ชมสวัสดีครับ